ผมกำลังมองไม่ออกว่าท่านประยุทธ์อยากจะอยู่เพื่อเป็นเจ้าภาพเอเปกเนี่ย ไม่รู้ว่ามันเป็นเพื่ออะไร หรือว่าเพื่ออยากจะแข่งกับผมได้เป็นประธานเอเปกเหมือนผม อย่าไปคิดแข่ง ผมไม่เคยแข่ง ไม่ต้องการให้ใครมาแข่งกับผม หรืออะไรทั้งสิ้นยังไงได้ ให้ผมสู้ฮกท่านก็ได้ แต่ว่าอย่าเป็นเลย เพราะว่าเป็นแล้วเนี่ยวันนี้ความไม่พร้อมของประเทศไทย สูงมากกับภาวะการประชุมเอเปกคราวหน้า ซึ่งมีภาวะแทรกซ้อนของการเมืองระหว่างประเทศของกลุ่มสมาชิกสูงมากนะครับ มันจะต้องรัฐมนตรีต่างประเทศต้องชาร์ป แล้วต้องต้องคล่องตัวแล้วต้องมีความสัมพันธ์ที่ดีกับรัฐมนตรีต่างประเทศในกลุ่มเอเปกด้วยกันนะครับ อย่างเนี้ยเซียนอย่างลัฟลอฟเงี้ยเซียนอย่างหวังอี้เนี่ย
อืม
เซียนหลังเนี้ยเอาอยู่เปล่า เอาอยู่ไหมนะครับ
อืม
บลิงเกนอาจจะไม่เก่งเท่านะแต่วันนี้เราต้องคิดว่าแล้วเราจะจะ handle อย่างไรหนึ่งกระทรวงเทศไม่แข็งแรง วันนี้ไม่แข็งแรงเลย กระทรวงพาณิชย์ก็ไม่แข็งแรงเลย เพราะเอเปกจะปีพาณิชย์กับต่างประเทศ แล้วก็คลังด้วยสึกนะก็ไม่ค่อยแข็งแรง นายกไม่ต้องพูดถึง
เอาจริงๆก็ไม่ <chuckles>
ถ้า ถ้า ถ้าสองสามขานี้ไม่แข็งแรงนายกยิ่งเปี้ยใหญ่เลย
ครับเอาจริงๆมันก็ไม่มีอะไรแข็งสักอย่างนะ
ทีนี้ไป ประชุมนะฮะ
ไม่มีอะไรแข็งสักอย่างนะครับ ผมทหารก็ไม่แข็งนะ
ผมเป็นห่วงผมผมเป็นห่วงจริงๆว่าวันนี้การประชุมเนี่ยความพร้อมความเตรียมแค่ไหน แล้วผมผมสรุปได้เลยว่าไม่มี Bangkok Declaration
อืม
อืม
จะเถียงกันไม่จบ ผมโชคดีตอนนั้นเนี่ยรัฐมนตรีต่างประเทศผมก็เก่งปลัดกระทรวงต่างประเทศก็เก่ง วันนั้นเนี่ยจีนกับอเมริกาไม่ยอมตกลงกันนะที่จะยอมรับ Bangkok Declaration ปลัดกระทรวงไปวิ่งไล่คุยกับซอมใน senior officer ของเขาพวกปลัดกระทรวงประเทศอื่นไล่คุยคุยคุยเสร็จรัฐมนตรีก็มาไปล็อบบี้กันกับประเทศอื่นผลท้ายมาเอาเถอะนะจบบีบกันโอเคลงตัวเซ็นหมดทุกคน
อืม
ซึ่งมันต้องมันเอเอข้างเบื้องหลังเนี่ยมันมันมันไม่ง่ายเบื้องหน้ามันฉากมันแสดงสวยได้นะ
อืม
ออกมายืนอ่านทุกอย่างสวย แต่ว่ากว่าจะมาถึงตรงนั้นเนี่ยมันไม่สวยหรอกมันสู้กันมันสู้กันอยู่
อืม
และเที่ยวนี้มันไม่เหมือนปกติ
อืม
นั่นก็คือเรื่องรัสเซียยุคถึงแม้ยูเครนจะไม่อยู่เป็น member แต่ลูกพี่ยูเครนก็คืออเมริกา
ครับ
รัสเซียก็มีเพื่อนอยู่ในนั้นก็คือจีน
จีน
นะ ถึงแม้ถึงแม้ว่าอินเดียไม่ได้อยู่ก็ตามมีจีนอยู่ ทีนี้แล้วก็ในจีนก็มีฮ่องกงซึ่งเป็นอีกหนึ่งมือของจีน
โอ้โฮ
นะแล้วก็ไต้หวันก็ไม่ค่อยกล้าขัดจีนเท่าไหร่
อืม
วันนี้ต้องยอมรับว่าท่านประยุทธ์เนี่ยขาดความมั่นใจเรื่องการต่างประเทศ
อืม
อืม
อาจจะเป็นเพราะเรื่องภาษาหรือเป็นเพราะกระทรวง
อืม
หรือทั้งสองอย่างนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องการต่างประเทศเป็นเรื่องที่มันแสดงความชาร์ปของประเทศ ความที่เข้มแข็งของประเทศหน้าตาประเทศ เพราะฉะนั้นเรื่องการต่างประเทศเนี่ยสำคัญมาก
อืม
อืม
ต้องต้องถามคุณหมอสุรพงษ์ในฐานะที่อยู่กับคุณโทนี่ยุคนั้นเนี่ยนะครับเวลามีประชุมระดับโลกแบบนี้เนี่ยนะครับการทำงานร่วมกันของแต่ละกระทรวงแล้วก็รัฐมนตรีทำยังไงกันบ้างครับตอนนั้น
ครับ คือผมเนี่ยได้มีโอกาสได้นั่งประชุมจริงๆจังตอนที่เป็นโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะฮะ เพราะว่าถ้าตอนอยู่กระทรวงต่างๆอย่างไม่ว่าจะเป็นกระทรวงสาธารณสุขหรือกระทรวง ไอ ซี ที เนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยได้มีบทบาทในการประชุมระดับนานาชาติเท่าไหร่ แต่พอตอนช่วงหลังๆเนี่ยก็จะได้เห็นเลยว่าเวลาจะมีการประชุมระดับนานาชาติก็ตามนะสิ่งหนึ่งเลยที่จะต้องมีการเตรียมการล่วงหน้านานมากนะฮะอย่างเช่นไม่ว่าจะเป็นเอเปกหรือต่างๆเนี่ยล่วงหน้ากันบางทีเป็นปี แล้วก็ตัวโทนี่เองก็จะเป็นประธานที่ประชุมมีรัฐมนตรีต่างประเทศรัฐมนตรีพาณิชย์รัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องเนี่ยมานั่งคุย คือนั่งวางแผนกันทุกๆระดับตั้งแต่ว่าอย่างที่คุณโทนี่พูดถึงซอมเนี่ย Senior Officer เนี่ยนะคือตัวปลัดกระทรวงก็ต้องไปนั่งทำงานร่วมกันกับตัวปลัดกระทรวงของประเทศอื่นๆ ตัวรัฐมนตรีต่างประเทศรัฐมนตรีพาณิชย์ก็จะมีการนั่งพูดคุยกัน เสร็จแล้วเนี่ยมาในที่ประชุมสุดยอดของตัวประเทศเองก็จะนั่งคุยแต่ละเรื่องแต่ละเรื่อง ทุกอย่างเนี่ยจะจบก่อนหน้าที่จะมีการประชุมจริงๆจังๆนะครับ คือยกเว้นแต่ว่าถ้ามันมีเรื่องที่มันเป็นความที่อาจจะไม่ลงตัวทีเดียวเนี่ยจะต้องแก้กันนาทีสุดท้ายแต่ว่าส่วนใหญ่ไม่ค่อยเห็นนะฮะผมเห็นมีการพูดคุยกันจบก่อนล่วงหน้า แล้วเวลาเตรียมการเนี่ยไม่ใช่แค่เตรียมการในแง่ของเชิงเนื้อหาสาระ แม้แต่ในเชิงพิธีการเองเนี่ยมีการลงรายละเอียดลึกมาก อย่างตอนที่เราประชุมเอเปกนะฮะเราก็จะเห็นว่าเนี่ยตัวตัวผู้นำรัฐบาลของเขตเศรษฐกิจต่างๆที่มาเนี่ยทุกคนจะเห็นสิ่งที่เราเตรียมในงานเอเปกในปีนั้นโอ้ทุกคนทึ่งหมดนะอย่างที่คุณตอนนี้เคยเล่าให้ฟังว่าที่มีงานตรงบริเวณตรงแม่น้ำเจ้าพระยาใช่ไหมที่ตอนนั้นมีกระทงสายมีการเห่เรือต่างๆ แล้วตัวผู้นำอย่างญี่ปุ่นเนี่ยถึงขนาดว่านี่เป็นคืนที่เขามีความสุขที่สุด งั้นรายละเอียดพวกนั้นเนี่ยมันไม่ใช่อยู่ๆมันเกิดขึ้นง่ายๆนะมันต้องวางแผนกันนานมาก ผมไม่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 มีข้อมูลเลยว่าขณะนี้เอเปกที่จะจัดขึ้นในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยทั้งในแง่ของเชิงเนื้อหาสาระ หรือทั้งในแง่ของพิธีการต่างๆเนี่ยมีการลงรายละเอียดกันมากน้อยแค่ไหน งั้นอย่างที่ท่านคุณโทนี่พูดนะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าหากการจัดงานเอเปกพฤศจิกายนนี้ไม่ได้เตรียมการอย่างดีนะนี่น่าจะเป็นการจัดเอเปกครั้งหนึ่งที่ที่อาจจะเป็นความล้มเหลว ซึ่งอันนี้น่าเป็นกังวลมากเพราะว่าประเทศไทยเป็นเจ้าภาพครับ
อืม